พอดแคสต์ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ รวบรวมเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ โดยอาจารย์อิเคดะ ทำให้เราได้เรียนรู้เข้าใจและประทับใจไปกับเนื้อหาอันทรงคุณค่าของบทความนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ episode ที่ 12 เส้นทางนิรันดร์ของ SGI ผมนายนครติละพรพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ดร.เบอร์นาร์ด ไวเนอร์ เป็นนักจิตวิทยาผู้สร้างแรงจูงใจชั้นนำที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของโลก ชี้ว่าบทบาทสำคัญในการสร้างแรงจูงใจบุคคลและบ่มเพาะจิตวิญญาณของการริเริ่มกระทำสิ่งใหม่ๆนั่นคือการได้พบกับอาจารย์ จากมุมมองดังกล่าว ดร.ไวเนอร์เห็นพ้องกับความจริงที่ว่า สมาชิกของ SGI มีความศรัทธาที่ลึกซึ้งและแผ่ขยายการเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพโลกบนพื้นฐานสายสัมพันธ์แห่งอาจารย์กับศิษย์ ขณะที่อาจารย์จิเนะซาบุโร มาคิงุจิ ประธานผู้ก่อตั้งสมาคมโซคาถูกจับเข้าคุกในข้อหาเป็นปฏิปักษ์ต่อกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ท่าทีของลูกศิษย์ที่ปฏิบัติต่อท่านด้วยความเคารพนับถือท่านในฐานะอาจารย์จนถึงขณะนั้น กลับเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เรียกท่านว่าอาจารย์มาคิงูจิก็เปลี่ยนเป็นเรียกว่ามาคิงูจิโดยไม่มีแม้แต่คำนำหน้าว่าคุณ ความแปรปรวนของจิตใจคนเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆอาจารย์โจซอิโทดะอาจารย์ผู้มีพระคุณของอาจารย์อิเคดะมักเล่าให้ท่านฟังอยู่บ่อยๆว่า
หลังจากผมได้เป็นประธานสมาคมโซคาคนที่สอง บรรดาผู้ที่ก่อปัญหาในสมาคมมีกลุ่มคนอวดดีที่ได้ประกาศว่าพวกเขาไม่ใช่ลูกศิษย์ของโทดะแต่เป็นลูกศิษย์ของประธานมาคิงุจิ ผมไม่เคยขอร้องให้พวกเขามาเป็นลูกศิษย์ของผมมาตั้งแต่ต้น แล้วทำไมพวกเขาจึงรีบป่าวประกาศทันทีว่าเขาเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มาคิงุจิ หากพวกเขาเป็นลูกศิษย์ที่แท้จริงของอาจารย์มาคิงุจิ พวกเขาจะต้องสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านและร่วมกันกับผมบุคคลผู้เพียรพยายามทำอย่างสุดกำลังของเขาเพื่อเผยแผ่พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ท้ายที่สุดแล้วนี่คือคำชี้นำอันลึกซึ้งของอาจารย์มาคิงุจิ ในทางพุทธธรรม อาจารย์กับศิษย์เป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อให้เป็นไปตามหลักการของอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสอง สำหรับบรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์มาคิงุจิที่สนับสนุนและติดตามประธานคนที่สองผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของอาจารย์มาคิงุจิ ถือได้ว่าเป็นหนทางในการตอบแทนบุญคุณอันลึกซึ้งที่พวกเขาเป็นหนี้อาจารย์ผู้ล่วงลับของพวกเขา ผมไม่ได้พูดเฉพาะเจาะจงในกรณีของผม แต่โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าพุทธธรรมต้องอยู่บนรากฐานความสัมพันธ์ของอาจารย์กับศิษย์ซึ่งเป็นหลักสำคัญและเป็นหลักเกณฑ์เพื่อให้ธรรมะมหัศจรรย์คงอยู่ตลอดนิรันดร์
คริสต์ศักราช 1950 อาจารย์โทดะได้ลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการสมาคมอย่างกระทันหัน เนื่องจากท่านคิดว่าสถานการณ์ทางการเงินที่ย่ำแย่ของธุรกิจของท่านจะต้องไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆแก่สมาคมโซคา อาจารย์อิเคดะนึกถึงภาพของสมาคมโซคาที่อยู่โดยไม่มีอาจารย์โทดะไม่ได้ ท่านจึงรีบรุดไปพบและถามอาจารย์โทดะว่า หากอาจารย์ลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการแล้วใครจะเป็นอาจารย์ของผมครับ อาจารย์โทดะตอบโดยไม่ลังเลเลยว่า ถึงแม้ผมจะไม่สร้างปัญหาอะไรให้คุณนอกจากความยากลำบาก ผมเป็นและจะยังคงเป็นอาจารย์ของคุณเสมอ อาจารย์อิเคดะได้เขียนเกี่ยวกับการสนทนาครั้งนี้ไว้ในบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์ สำหรับท่านแล้วนี่เป็นฉากที่มิอาจลืมได้ในบทละครแห่งอาจารย์กับศิษย์ อาจารย์อิเคดะย้ำว่าจงอย่าแสวงหาอาจารย์ที่ดูเหมือนปฏิบัติธรรมะได้อย่างถูกต้อง แต่มีจุดประสงค์เพียงเพื่อให้ผู้อื่นเชื่อฟังและติดตามในลักษณะความสัมพันธ์แบบเจ้านายกับผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องของพุทธธรรม ทั้งนี้เพราะผู้ปฏิบัติธรรมมหัศจรรย์จะทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคีแห่งต่างกายใจเดียวและมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน โดยตัวของพุทธธรรมเองจึงเป็นคำสอนแห่งอาจารย์กับศิษย์ ที่เป็นเส้นทางนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนตลอดชั่วนิรันดร์ของเรา ข้อสังเกตของดร.ไวเนอร์ที่ว่าการเจริญเติบโตของ SGI เป็นผลสืบเนื่องมาจากความสัมพันธ์แห่งอาจารย์กับศิษย์นั้นเฉียบคมจริงๆ พระนิชิเรนไดโชนินสอนพวกเราว่าในฐานะมิตรสหายเราต้องเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันส่งเสริมกำลังใจซึ่งกันและกันและเรียนรู้จากกันและกันกัลยาณมิตรคือหัวหน้าทั้งหลายผู้ที่อุทิศทุ่มเทตัวเองอย่างถึงที่สุดเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล แล้วพบกับพอดแคสต์ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ได้ในตอนต่อไปสวัสดีครับ